แห่เชียร์ป้องณวัฒน์เปิดใจครั้งแรกให้ต้นหอมเหมาะสมกันไหม นับว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่ถูกจิ้นหนักมากค่ะ ระหว่างป้องณวัฒน์และดีเจต้นหอมศกุนตลาเทียนไพโรจน์ซึ่งเรานั้นมักจะเห็นโมเมนต์น่ารักของทั้งคู่อยู่บ่อยครั้งผ่านทางโซเชียล ล่าสุดในวันวาเลนไทน์ปีนี้สาวต้นหอมก็ได้ทำคอนเทนต์น่ารักน่ารักนั่งข้างหนุ่มป้องมีคลิปเสียงพูดว่า ถ้ามีคนมาจีบเธอเราก็พร้อมจะถอยนะ ถอยหน่อยครับคนนี้ของผม พร้อมกับระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า Happy Valentine ทำไมตั้งชื่อลูกว่าปกป้องทำเอาต่างคนต่างเขินจนเก็บอาการไม่อยู่เลยทีเดียวค่ะ ในขณะที่คนบันเทิงและแห่คอมเมนต์แซวกันสนั่นทั้งบอกว่าต้องได้กันแล้วขอให้พลีผักเถอะ